ไปออกงาน
ไม่มีแฟนค่ะมีแต่ผัว
<laughs>
มีแฟนแฟนอะไร
เออ
มีผัวค่ะ
อะไรถ้าเขาขอเป็นแฟนได้ไหมเพราะเรามีผัวแล้วอ่ะ
ไม่ได้ค่ะมีผัว
อ้าวก็เรามีผัวแล้วแต่เราไม่มีแฟนอาจารย์ได้ไหมเอาไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ค่ะแต่ผัวเตะ
อ๋อเดี๋ยวผัวเตะ <laughs> เดี๋ยวผัวเตะเหมือนกันนะเห็นไหมที่ฟอร์ดลงไปดูสิที่ฟอร์ดมันลงอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ที่ฟอร์ดมันลงเห็นไหมล่ะที่มันแต่งหน้าพี่แพรรี่ลงอ่ะหน้าเขียวหน้าม่วงน่ะแต่ก็โดนอย่างนั้นอ่ะ เห็นปะล่ะ
สีลิปเบอร์อะไรคะหมออนามัย
โอ้กล้ามาถามสีลิปเนาะ
เออ
กล้าฉันกล้าจะมาถามเว้ยสีลิปเบอร์อะไร
เออ เออ
หล่อนนั่นนะ
มีปัญญาซื้อหรือเปล่าหล่อนน่ะหล่อนนะพี่
อุทัย สำหรับหล่อนมันต้องอุทัยทิพย์ค่ะ จะมาสีลิปอะไรก่อน
เออ
อุทัยทิพย์ก็หรูละ
เออจบถูกปะล่ะ
จะมาสีลิปอะไรฉันจะกล้านะ
อืมไม่สีสวย
ไม่อยากจะตื่น
1,200เลยด่าเนี่ย1,200คน โอ้ยไม่ต้องไปไลฟ์นู่นแล้วไลฟ์ของเราเองดีกว่าอย่างเงี้ย
จะมาถามสีลิปอะไร
อืม
อุทัยทิพย์ค่ะ เหมาะสำหรับหล่อน
อืมหรูที่สุดแล้ว เห็นไหมล่ะเฮ้ยสีผักสวยว่ะหรูที่สุดแล้ว ก็อยากอะไรนะก็อยากสวยไว้พี่หลับไหลหลับหลับอีกหลับไหล
หลับไหลหลับลึก
อ่ะเดี๋ยวเราต้องเติมตัวนี้ก่อนตัวนี้ดีตัวนี้ตัวนี้เงาเลย มาละ มาละอีกมันเลยมาละตัวนี้สวยนางโชว์เขาใช้กัน
แต่มันฉ่ำจริงนะอันเนี้ย
จริงมันฉ่ำใช่ไหมบอกแล้วพี่ทีมแล้วพี่แม่ที่ชอบ
เราไม่เห็น ซื้อให้ฉันแล้ววันนั้นอ่ะ
เออก็ยังไม่ได้ไปอะไปไหนเล่า
อ้าว ก็วันนั้นที่ไปซื้อลิฟต์ไง
ซื้อแล้วแต่อันนี้ไม่ใช่บอกอันนี้เดี๋ยวจะเอามาให้เดี๋ยวต้องไปอันนี้มันที่นั่นมันไม่มี
อ้าว
จะเอา
มันเป็นเคล็ดลับ
เออมันเป็นเคล็ดลับคุณแล้วมันแบบมันฉ่ำจริงแล้วปากมันไม่เห็นปะล่ะมันฉ่ำปะล่ะ
โอ้ย
เซ็ตผมเปรี้ยวมาก <laughs> เซ็ตผมเปรี้ยวมากจะไม่เซ็ต
ยังไม่ได้ใส่ผม
เออ
ยังไม่ได้ใส่ผมเลยมึงบอกเซ็ตผมเปรี้ยวมาก
ไม่ได้ใส่วิกก็สวยเออ
เดี๋ยวก็ลงหลุมนะใครบอกทรงผมเปรี้ยวมากเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ก็ยังไม่ได้ใส่วิกใส่อะไรผมเปรี้ยวอะไรผมก็ต้องดู
กูยังไม่ทันได้ใส่ผมเลยมึงบอกว่าผมกูเปรี้ยวมาก
อืมอุ้ยมันแบบ
มึงต้องตื่นก่อน
<laughs> เราต้องใส่วิกก่อน
มึงต้องตื่นก่อนนะกูยังไม่ได้ใส่วิก
เดี๋ยวมาช่วยใส่วิกก่อน
รอดูเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวลงคอก่อนสิ
แล้วก็แต่งหน้าเดี๋ยวมึงก็ตัดคลิปกูไปลงกันอีก
<laughs>
หากินง่ายนะ
เออ
คอยแต่จะมาแบบ
มาแล้วผู้ที่ตัดคลิปออกไปลงดูคนดูเยอะกว่าของเราอีก
ช่องปลอมคนดูเยอะกว่าอีก
ลงคอก่อนเห็นปะล่ะเออเห็นไหมเท่ากันแล้วเห็นไหมคุณ
ไม่บอกพี่กัดลิฟต์อะไรไม่บอกทั้งนั้นแหละ
<laughs>
อุทัยทิพย์จะมาติดลิฟต์แล้วอะไร
เออ
พริกป่นที่บ้านนะ ทาเข้าไป นี่ มีคนบอกว่าอันนี้ช่องจริงไหมมึงนี่ก็ช่างจะกล้าเนาะ
<laughs> ช่องปลอม นี่ช่องปลอม
เนี่ยดูแล้วก็เอาแต่เอายากมาเนี่ยเห็นไหมมันยาก อุ้ยไม่ได้นะเสื้ออันตรายนะไปศาล
<laughs> ไม่ดีนะนี่
มันเว้าลึกอะไรลึก
อืม
ไม่ใช่วันไปศาลนะ
อ๋อไม่อาจารย์ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเย็บก็ได้แต่วันนี้ไม่ต้องเย็บหรอก
โอ้ยแล้วเขาก็รู้หมดสิฉันมีขนหน้าอกแล้ว
แล้วก็ตัดไป
แกมาไถในหน้าไลฟ์อย่างนี้ได้ไงล่ะ ไถหนวดยังพอ
เขาบอกเลยปากสวยปากสวยเอา
เยี่ยมมาก ไถหนวดยังพอว่า อันนี้มาไถขนหน้าอกพี่โกทำไมเยี่ยม คนดูก็รู้หมดสิ
เอา อ๋อเหรออ๋อโอเคเอาเขาก็คิดว่าเราแบบว่าดีเนาะไม่เราคนสวยไงก็ต้องมีขนมีอะไรเป็นธรรมดา
อ๋อนิดนึงนิดนึง
เออคนสวยมันก็ต้องมีธรรมดา
มันเป็นผู้หญิงแบบมีขน
เข้าใจไหมไม่งั้นนี่เขาจะเข้าได้ไงล่ะเอาเราไปเป็นรีวิวแบบว่านี้ไงเลเซอร์ขนไงเข้าใจบอก
อืม เลย
คำว่าความลับแตก
เยี่ยมมาก
เออ
นี่สวยเห็นไหม คอกว้างคอลึก พี่ก๊อฟนี่ก็หลับลึกเดี๋ยวเอาลงหลุม
ใครพูด
เดี๋ยวช่างแต่งหน้าลงหลุม
ใครบอกแต่หน้าสวยมากค่ะขอบคุณค่ะไม่เห็นหรอกเขาบอกไม่เห็นหรอกเห็นปะล่ะ
ต้องหลับลึก ไม่มันต้องดูแบบเรียบร้อยหน่อย
เดี๋ยววันนี้เราเย็บอย่างนี้ดีกว่าอาจารย์แต่วันนี้ไม่ต้องหรอกเพราะไม่มีเข็มได้ด้วย ตอนนั้นต้องเย็บอย่างนี้
อุ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับนกนะคะเนี่ยพี่คนนี้กิกิอะไรเนี่ยส่งของขวัญดีมาก
พี่กี้ แท็กซี่เซ็กแท็กซี่มาแท็กซี่แท็กซี่
มึงพิมพ์ให้ถูกก่อนเซ็กซี่ไม่ใช่แท็กซี่ มึงบูลลี่แท็กซี่เหรอ แรงนะมึงไม่อยากตื่น
มาพิธีมาเร็วมาใส่ผม
เดี๋ยวจะใส่ผม อันนี้เราต้อง save นิดนึงแต่ได้อยู่ต้องคืนด้วยอะไรด้วยมันไม่ค่อยงานไม่ค่อยร้อน
พี่ ทีมเอาหวีมาหวีข้างหน้าให้อาจารย์ หวีของเราอ่ะ
แต่มันต้อง
หวีสีขาวอ่ะ หวีสีขาว
ไหนจะหวียังไงมันต้องระวัง
ใช่ใช่ใช่มันหนูจะหวีอันนี้ไปตรงนี้ก่อนไง
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยตรงเนี้ยมันเพิ่งปลูกฝั่งเนี้ยเพิ่งปลูก
หวีเราอยู่ไหนพี่ทีม เอ้าก็หวีเราไง
ต้องตื่นนะคะชีวิตจริงอะ
ไม่มีหรอ
ชีวิตคุณแม่
นี่อยู่นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวพี่หวีก่อนเดี๋ยวหนูจับข้างหน้า
คุณแม่ชีวิตคุณแม่
เนี่ยพี่ทีมเหมือนข้อบิ๊กอะ เลยพี่ก๊อฟเป็นคนจับ หนูจับข้างหลังข้อไปข้างหลังไม่อาจารย์ตรงไหนตรงไหนที่เจ็บตรงไหนที่มันมี
ฝั่งนี้
ไม่ตรงไหนที่มันมีกราฟเยอะสุดข้างหลังปะ
ตรงกลาง
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ก๊อฟจับข้างหลังเองหนูก็จับดึงมาข้างหน้านะ
ข้างหลังไม่ได้ปลูกข้างหลังแค่ถอนออกจริงมันก็ไม่เป็นไรแต่ว่าไอ้ที่ต้องระวังก็คือตรงนี้ ที่ปลูกใหม่
อ่า งั้นก็ไม่ต้องกดลงลึกโอเคไปเลยมางั้นเดี๋ยวพี่ทีมจับข้างหลังดีกว่าจับข้างหลังแล้วเดี๋ยวทำพี่โบ๊ทไปทำมันหลวมใช่จับเหมือนแหกลงอ่ะไปเลย
ได้ อย่างเงี้ยได้
แป๊บนึงนะ ใช่ใช่แป๊บนึงเดี๋ยวอันนี้ออกมาอันนี้ออกมา ใช่อันนี้ออกมา โอเค ยาวเข้าไปเนี่ย
ชีวิตคุณแม่ต้องมีช่าง
เดี๋ยวไว้อย่าสิ
เอาไปเล่น
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่ทีมอย่าเพิ่งนะประมาณนี้แป๊บนึงอย่าเพิ่งนะแล้วอึบลงไปค่อยๆ
ได้ได้ ข้างหน้าได้
เจ็บไหมอาจารย์เจ็บไหม
ไม่ได้อยู่
ลงไปอีกลงไปอีกลงไปอีกลงไปลงไปลงไปได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้
ไม่นางทำมาหลวมอยู่
หลวมอะไรแน่นมาก
เอาจริงเหรอแน่นเหรอ
แน่นอะ
แน่นวันนี้แน่น
แน่นเหรอ เอาจริงเหรอ
แต่ได้อย่างเงี้ยได้แล้วมันอยู่แล้ว
ไม่เดี๋ยวก่อนที่มันแน่นไม่ที่มันแน่นเพราะอะไรผมมันขึ้นเยอะด้วยหรือเปล่า
ใช่ มันอยู่แล้วสวย
ใช่อุ้ยสวยเลยอ่ะอุ้ยสวยเลยอ่ะสวยเนาะ
สวยแล้ว
สวย
เออสวยอุ้ยสวย่อ่ะอุ้ยนี่หวาน
ชีวิตคุณแม เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาต เปิดเพลงก่อนเอาอะไรนี่มาอะไรนะเอาโทรศัพท์ในโทรศัพท์เนาะ
อะไรอะไรอีกอะ โทรศัพท์ใครอะ โทรศัพท์ใครอะอยู่ตรงไหนโทรศัพท์อ่ยู่ไหน
ชีวิตคุณแม ชีวิตคุณแม่
โทรศัพท์อะไร
นั่นแหละเอากระเป๋านั้นมาเลยกระเป๋านั่นแหละ
นี่ไงอยู่นี่
ชีวิตคุณแม่คุณแม่จะเปิดเพลง ชีวิตคุณแม่
เห็นไหมล่ะนี่นี่
เช็คยอด คุณแม่ขอเช็คยอดก่อน FC ซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้คุณแม่
หุยโทรศัพท์ใหม่เหรอ
หมื่น แซวเจจ้อ
อ๋อ
อันนี้แต่ว่าไม่ค่อยไม่อยากจะตื่นนะพี่ก๊อฟเนี่ย ต้องตื่น ไม่รู้จากมุกละ FC ซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้คุณแม่
มาเลยใส่กางเกง กางเกงจะใส่ได้ไหมวะ
ต้องตื่นก่อน
ได้ได้เหรอ
ขอบคุณนะคะเนี่ยพอใส่วิกแล้วคนส่งของขวัญเลยอ่ะพี่ก๊อฟ